นัตถิปัญญาสมาอาภา แสงสว่างเสมอด้วยปัญญาไม่มี สวัสดีครับท่านผู้ชม ผมดร.ศิริวัฒน์คองบุญ จากวิทยาลัยสงฆ์จันทบุรี มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย วันนี้ผมและทีมงานธรรมสัญจร แสวงบุญแสวงธรรม มายังจังหวัดชลบุรีอำเภอพนัสนิคม และก็ที่แห่งนี้นะครับคือวัดหัวถนนตำบลหัวถนนอำเภอพนัสนิคม จังหวัดชลบุรี โดยมีท่านพระครูปุญญาวรคุณนะครับเป็นเจ้าอาวาสวัดหัวถนน และท่านยังดำรงตำแหน่งเจ้าคณะตำบลสะสี่เหลี่ยมนะครับท่านผู้ชมครับชุมชนของวัดหัวถนนนั้นประกอบด้วยชาวไทยและก็ลาว โดยเฉพาะในอดีตนั้นมีชาวลาวอพยพเข้ามา มีพระธุดงค์จากประเทศลาวนะครับ ได้นำหลวงพ่อติ้วนะครับ ซึ่งเป็นแกะสลักจากไม้นะครับ และก็มีประเพณีที่ช่วงเทศกาลสงกรานต์วันปีใหม่ของไทย ก็จะนำหลวงพ่อติ้วนี้นะครับมาแห่รอบหมู่บ้านเป็นที่เคารพสักการะบูชา วัดแห่งนี้มีสิ่งที่น่าสนใจต่างๆ มากมายเลยครับท่านผู้ชม ผมจะพาท่านผู้ชมไปติดตามรับชมสิ่งที่น่าสนใจเหล่านั้นพร้อมกันเลยครับ ครับท่านผู้ชมครับผมอยู่ภายในอุโบสถของวัดหัวถนนนะครับ อยู่กับท่านพระครูปุญญาวรคุณ เจ้าวาดวัดหัวถนนเจ้าคณะตำบลสระสี่เหลี่ยมนะครับ จะได้น้อมการนมัสการถามท่านพระครูนะครับ เกี่ยวกับการก่อสร้างอุโบสถ การขอพระราชทานวิสุงคามสีมารวมทั้งการบูรณะพระประธานภายในอุโบสถครับนมัสการครับท่านพระครูครับ
เจริญพรสาธุชนญาติโยมทั้งหลาย อาตมาอยู่ในโรงอุโบสถวัดหัวถนน ซึ่งอุโบสถหลังนี้วางศิลาฤกษ์ เมื่อปีพุทธศักราช 2598 แล้วก็ก่อสร้างมาเรื่อย จนได้รับวิสุงคาเมื่อปีพุทธศักราช 2502 โบสถ์หลังนี้เป็นโบสถ์หลังที่สอง แล้วก็เพิ่งบูรณะอุโบสถเสร็จไป เมื่อ ปลายปีที่แล้ว 2567 และปีนี้ก็มีการบูรณะ พระประธานปิดทองพระประธานโมคคัลลาสารีบุตรใหม่ตลอดจนบูรณะแท่นพระประธาน ซึ่งมีการชำรุดทอง ถูกน้ำในภาคที่เลี้ยวเช็ดถูมันก็เลยกระด่างกระดำ ก็บูรณะใหม่ก็กำลังเริ่มอยู่ตอนนี้ อันที่จริงแล้ววัดหัวถนนเนี่ย นะ เดิมชื่อวัดในมีอุโบสถหลังเก่าอยู่ เมื่อทางด้านขวาของอาตมาอุโบสถเนี่ยตรงที่จอดรถตรงเนี้ย อุโบสถหลังเก่าเนี่ยได้วิสุงคาเมื่อปีพ.ศ. 2445 ตรงกับ121 ปีรัตนโกสินทร์ แต่ว่าด้วยความชำรุดแล้วก็เลยสร้างอุโบสถหลังนี้ซึ่งก็วางศิลาฤกษ์ดังที่กล่าวไปคือปี 2598 แล้วก็ก่อสร้างเรื่อยมา แล้วก็ได้ผูกพัด พระศรีมาเมื่อปี 2529 แล้วปีนี้ ปีที่แล้ว 2567 ก็ได้บูรณะใหญ่ทั้งหมดทั้งหลัง มูลค่าในการบูรณะ ก็ ประมาณ 5 ล้านกว่าบาทคือเสามันแตกช่างวิศวกรก็มาบอกว่าไหนๆก็ทำแล้วก็เปลี่ยนเสาทั้งหมด 28 ต้น เปลี่ยนใหม่หมดนะเสาที่เห็นอยู่นี่แล้วก็ทาสีใหม่ที่โยมเห็นนี่ คือสีใหม่หมด แล้วก็ทีนี้มาเข้าว่าปีนี้ก็ได้บูรณะพระปฏิมา องค์เดิมที่ชำรุด ของวัดหัวถนน พระพุทธรูปองค์นี้ สร้าง ดำริโดยพระธรรมโกษาจารย์อดีตเจ้าคณะ จังหวัดชลบุรี สมณศักดิ์สุดท้ายของท่านก็คือพระพิมลธรรม เป็นคนตั้งชื่อให้เป็นคนหาญาติโยมมาเป็นเจ้าภาพ เป็นพระก่อปูนก่อเป็นพระปูนประกอบเป็นชิ้นส่วนแล้วก็ลงรักปิดทอง ซึ่งคนที่เป็นเจ้าภาพในการสร้างทั้งหมดก็คือนางสาวอังหวย อินทสูร ท่านเจ้าคณะจังหวัดองค์ที่ชื่อว่าพระธรรมโกษาจารย์จึงตั้งชื่อว่า พระพุทธโลกเชษฐ์มงกุฎเพชรพุทธคุณ อินทสูรอภิปูชนีนี่คือชื่อของพระประธานองค์ปัจจุบันองค์ที่อยู่ด้านหลังของอาตมานี่ คือคุณโยมอังหวยอินทสูรเนี่ยสร้างทั้งหมดเลย ทั้งพระพุทธรูปเป็นพระประธานโมคคัลลาสารีบุตรตลอดจนแท่น ทีนี้ก็บูรณะใหม่ทั้งหมด ดังนั้นใครที่ มีจิตศรัทธา จะร่วมบริจาคกับทางวัด ก็ได้ในบัญชีของวัด เลขที่ 044 2816 ธนาคารกรุงไทย ชื่อบัญชีวัดหัวถนน อันนี้รับบริจาคในการที่จะก่อสร้าง บูรณะปฏิสังขรณ์ แล้วหลังจากเสร็จการบูรณะพระประธานแล้วก็มี ในการที่จะก่อสร้างต่อไปก็คือศาลาปฏิบัติธรรมและกุฏิ ท่านเจ้าอาวาสและพระภิกษุทั้งหลายที่ขึ้นเป็นรูปแบบไว้เป็นโมเดลให้ญาติโยมได้เห็นแล้ว เจริญพร
ครับท่านผู้ชมครับตามที่ท่านพระครูบุญญาวรคุณนะครับท่านเจ้าวาดวัดหัวถนนเจ้าคณะตำบลสะสี่เหลี่ยมนะครับท่านได้กล่าวแล้วนะครับว่าอุโบสถหลังนี้นะครับขอพระราชทานวิสุงคามสีมา 2502 ในการมีการปลูกพัทธสีมานะครับและตอนนี้ท่านกำลังบูรณะพระ ประธานภายในอุโบสถรวมทั้งมีการก่อสร้างศาลาปฏิบัติธรรมและกุฏินะครับสาธุชนที่มาที่วัดหัวถนนแล้วจะได้ประพฤติวัดปฏิบัติธรรมพระอานิสงส์ก็จะย้อนไปหาท่านศรัทธาสาธุชนทุกท่านนะครับท่านใดมีกุศลเจตนามีจิตศรัทธาจะร่วมบูรณะพระประธานได้บุญมากนะครับผิวพรรณผ่องใสประดุจทองคำและก็ศาลาปฏิบัติธรรมให้ที่พักที่อาศัยชื่อว่าให้ทุกสิ่งทุกอย่างก็ร่วมบริจาคร่วมกับทางวัดหัวถนนตามบัญชีที่ขึ้นด้านล่างนี้นะครับขอเชิญทุกท่านนะครับร่วมบุญกัน กราบนมัสการครับ
เจริญพรโยม
ครับท่านผู้ชมครับขณะนี้ผมอยู่กับท่านพระครูบุญญาวรคุณเจ้าอาวาสวัดหัวถนนเจ้าคณะตำบลสะสี่เหลี่ยมนะครับอยากจะให้พระอาจารย์นะครับเล่าเกี่ยวกับประวัติความเป็นมาของหลวงพ่อติ้วนะครับว่ามีความเป็นมาอย่างไรบ้างครับนมัสการครับ
เจริญพร หลวงพ่อติ้วที่ประจำอยู่ที่วัดหัวถนนคือองค์ใหญ่องค์นี้ที่ไม่มีสบายห่มนะคะ นี่องค์นี้แล้วก็เบื้องขวา แล้วก็เบื้องซ้ายนี่3องค์ ประวัติความเป็นมาของหลวงพ่อติ้ววัดหัวถนนนี่มาจาก ประเทศลาวเวียงจันทร์ ในต้องย้อนรอยกลับไปถึงสมัยพระเจ้าอนุวงศ์ของประเทศลาว ซึ่งตรงกับรัชสมัยของพระเจ้าอยู่หัวของเราก็คือรัชกาลที่3แห่งราชวงศ์จักรี ได้เกิดมีปัญหากรณีพิพาท แล้วเกิดการสงครามยกไปตี นครเวียงจันทร์ประเทศลาวก็กวาดต้อน ชุมชนชาวลาว เอามาแล้วก็ส่วนหนึ่งก็มาอยู่ที่บ้านหัวถนน แต่เดิมนี่ก็ ไม่ได้เรียกวัดหัวถนน ตรงนี้จะเรียกว่าวัดในก่อน ซึ่งตรงกับวัดนอกซึ่งอยู่ชายทุ่ง ซึ่งไม่มีคนมันการเกิดการสัญจรลำบากก็ย้ายมา อยู่ที่วัดในแห่งนี้ก็เอาหลวงพ่อติ้วเรามาด้วย นะหลวงพ่อติ้วเนี่ยก็มากับชุมชนชาวลาวที่ถูกกวาดต้อนมาตั้งถิ่นฐานอยู่ที่นี่ แล้วรัชกาลที่3ก็ตั้ง หัวหน้าคนลาวให้ดูแลคนลาวด้วยกัน แล้วก็ประเพณีของคนลาวเวียงจันทน์นี้ก็คือมีการนมัสการปิดทอง แล้วก็นำออกแห่รอบหมู่บ้าน เมื่อก่อนนี้จะออกรอบหมู่บ้านจริงๆแต่ด้วยสภาพปัจจุบันนี้ก็ไปในหมู่บ้านไปตามถนนคอนกรีตแล้วเมื่อก่อนนั้นรอบท้องนาถ้าคุณโยมพิธีกรมาเนี่ยจะเห็นว่าโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพนั่นแหละตรงนั้นน่ะยังไม่ได้ขุดคลองก็จะรอบหมู่บ้านเลย เพราะว่าชุมชนหัวถนนแต่เดิมเนี่ยมีอยู่3กลุ่มใหญ่ๆ แต่ก็เป็นที่น่าแปลกว่ากลุ่มที่ตั้งวัดหัวถนนเนี่ยเรียกว่าเกาะกลาง แล้วก็เกาะบ้านเหนือแต่เกาะบ้านเหนือเนี่ยไปอยู่ทาง ทิศใต้ นะเกาะบ้านใต้คือหน้าวัดเนี่ยไปอยู่ทางทิศเหนือซึ่งก็เป็นที่วิพากษ์วิจารณ์ว่ามันเป็นเพราะอะไรอาตมาก็คิดว่ามันเป็นเรื่องของการน้ำจะไหลมาทางทิศใต้ขึ้นอยู่ทางทิศเหนือและตรงนี้เป็นเรียกว่าบ้านเกาะกลางเป็นที่ตั้ง วัดหัวถนนเรานี่ นะเป็นชุมชนชาวลาวแล้วก็ประเพณีอันหนึ่งก็ดังที่กล่าวมาก็คือเปิดให้สาธุชนญาติโยมทั้งหลายเนี่ยมานมัสการปิดทองแล้วในวันที่15 เมษายนเนี่ยก็จะมีการเริ่มเปิดงานประจำปี ขององค์หลวงพ่อติ้ว แล้วก็จะไปสิ้นสุดในวันที่19ก็คือวันแห่รอบหมู่บ้านดังกล่าว อันนี้คือนี่คือประวัติความเป็นมาโดยย่อๆหากใครสงสัยแล้วก็สามารถสอบถามมาทางหมายเลขที่ทาง รายการเขาจะขึ้นให้ทางอาตมา ส่วนการมากราบไหว้แล้ว บุคคลมักจะมี การที่จะพกพา เหรียญหลวงพ่อเตี้ยวหรือวัตถุมงคลหลวงพ่อเตี้ยวที่ทางวัดได้จัดสร้างเนี่ย ส่วนมากที่มาพูดกันก็คือด้านทางเมตตาแล้วก็แคล้วคลาด นะแคล้วคลาดแล้วก็มีโชคลาภ โชคลาภก็หมายความว่ามีบางคนน่ะ มาขอก็ได้โชคลาภแต่เรื่องโชคลาภนี่อาตมาไม่อยากจะให้ไปยึดติดนะเพราะมันเรื่องของบุญกรรมแต่ละคนเหมือนกันนะโยมนะจะไปบอกว่ามาไหว้หลวงพ่อติ้วแล้วจะต้องโชคดีทุกคนมีเอกลาภทุกคนนั้นไม่ใช่ นะนี่ก็เรื่องที่เป็นอย่างนี้ก็คือด้านแคล้วคลาดนะ แน่นอนว่าหลวงพ่อติ้วเราเมื่อ พกติดตัวแขวน ติดสร้อยห้อยคอแล้วจะมีความปลอดภัยในเรื่องของการเดินทางเจริญพร
ครับท่านผู้ชมครับอย่าลืมจะพลาดนะครับวันที่ 15 ถึง 19 เมษายนนะครับของทุกปีนะครับโดยเฉพาะปีนี้จะมีพิธีอัญเชิญนะครับหลวงพ่อติ้วนะครับซึ่งเป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์แกะสลักจากไม้นะครับแห่รอบหมู่บ้านนะครับซึ่งจะมีวิถีชีวิตชุมชนชาวลาวชาวไทยนะครับเป็นประเพณีที่ยิ่งใหญ่ตื่นตาตื่นใจนะครับอย่าลืมจะพลาดนะครับมาที่ตำบลหัวถนนอำเภอพนัสนิคมจังหวัดชลบุรีนะครับที่นี่ครับวัดหัวถนนครับ ครับท่านผู้ชมครับใครที่มาที่วัดหัวถนนนะครับอำเภอพนัสนิคมจังหวัดชลบุรีแล้วนะครับที่วัดแห่งนี้นะครับมีหลวงพ่อติ้วนะครับซึ่งเป็นพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์และได้มีการทำเหรียญมีประสบการณ์นะครับตอนนี้ผมอยู่ที่พี่เผด็จนะครับอยากจะให้คุณพี่เผด็จได้เล่าเกี่ยวกับประสบการณ์โดยตรงเกี่ยวกับพุทธคุณเหรียญต่างๆครับเชิญครับพี่ครับ
อันนี้เป็นหลวงพ่อติ้วรุ่น100 องค์นะครับปี 29ปีฝังลูกนิมิต ผมได้มาตอนแต่งงาน เจ้าวาดให้ แล้วก็มีประสบการณ์ก็คือ รถถูกรถหกล้อทุบเหล็กทับ แหลกทั้งคันเลยแต่ สองคนผัวเมียรอดชีวิตได้เพราะหลวงพ่อติ้วองค์นี้
ครับท่านผู้ชมครับแล้วเหรียญนี่แหละพี่ครับเนี่ยเป็นเหรียญเนื้อทองคำใช่ไหมครับ
อันนี้เป็นเนื้อทองคำเลียนแบบสร้างเมื่อปี 2559 ครับ ก็ อันนี้เป็น เนื้อทองนะครับ
ท่านผู้ชมครับคุณพี่เผด็จนั้นเป็นสายมูโดยตรงนะครับของวัดหัวถนนนะครับแฟนพันธุ์แท้มีสะสมเหรียญของวัดหัวถนนมากกว่าท่านพ่อเจ้าวาดอีกนะครับแล้วรุ่นนี้ก็เป็นเนื้อทองคำนะครับ2499มีทองคำทั้งนั้นเลยนะครับซึ่งมีพุทธคุณเมื่อกี้นี้คุณพี่บอกแล้วนะครับมีประสบการณ์ตรง รถเหล็บทับนะครับคุณพี่กับภรรยาก็รอดด้วยปาฏิหาริย์ของหลวงพ่อนะครับหลวงพ่อติ้วนะครับท่านใดที่มาที่วัดหัวถนนแล้วนะครับก็ลองมาหา พี่เผด็จดูนะครับการนมัสการท่านเจ้าวาดหรือมาเช่ามาบูชาที่ตู้ของวัดได้เลยนะครับหลวงพ่อติ้วนะครับเป็นผู้ศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้ครับอย่าลืมอย่าพลาดนะครับขอเรียนเชิญทุกท่านเลยครับ ครับนมัสการถามพระอาจารย์ครับเหรียญของวัดของเรามีรุ่นอะไรบ้างครับอาจารย์
อันนี้เหรียญรุ่นพ.ศ. 2499 สร้างสมัยอดีตพระอุปัชฌาย์พระครูนิวาสวรคุณ อ่วมประภัสโร มีสามกระไหลกระไหลทองกระไหลเงินกระไหลนาค
ครับ
สมัยนั้นจะเรียกกันอย่างนี้ไม่ได้เรียกกระไหลทองแดงไม่ได้เรียกกระไหลทองอย่างเดียวแต่เนื้อในเป็นสีเป็นเนื้อทองแดงเหมือนกันหมด เพียงแต่ว่าไปชุบกระไหลให้ไปเป็น ทอง เงินแล้วก็นาคอันนี้คือเหรียญรุ่นหนึ่งของวัดหัวถนน
ครับ
ออกปีพ.ศ.
ครับ
2499 มารุ่นนี้เป็นรุ่นถือว่าเป็นรุ่นที่สอง ของวัดหัวถนนก็คือรุ่นพ.ศ.
ครับ
2519 รุ่นนี้ก็เรียกว่ารุ่นพระราชทานเพลิงพระครูนิวาสวรคุณ นะออกพุทธาภิเษกประมาณปลายปี 2518 มีหลวงปู่ทิมมาเป็นร่วม คณาจารย์ปกนั่งปกด้วยนี่
อ๋อพศ18หลวงปู่ทิมยังอยู่นะครับผม
แล้วออก19ออกต้นปีพ.
อ๋อ ครับ
ศ.
ครับ
19 ส่วนเหรียญรุ่นนี้เป็นเนื้อทองคำครบรอบ25 ปี โรงเรียนไม่ใช่ครบรอบที่อาตมาได้รับตำแหน่งเจ้าวาด เรียกว่าเหรียญย้อนยุค เจ้าวาดรูปที่17จะมีสัญลักษณ์อยู่ข้างหลัง
ครับ ปี
แต่ปีจะมี
17
สัญลักษณ์ของอาตมา
อ๋อ
จะใต้แท่นนิดหนึ่ง
ครับ
ถอรอถอฐานรอเรืออยู่ในตัวเดียวกัน
ครับ
อันนี้ จะมีจำนวนจำกัด
ครับ
นะประมาณ10 เหรียญ
ครับผม
นี่คือเหรียญหลวงพ่อติ้ว
ครับ
ส่วนนี้ก็คือรุ่นที่ท่าน อดีตข้าราชการครูเพื่อนอาตมาเนี่ยสะสมไว้ทุกรุ่น
เป็นพระเดชสะสม อ๋อ ครับ ครับ
คือท่านมีมากอาตมามีแค่รุ่นเดียว
<laughs> ครับ
นะรุ่นของโรงเรียนวัดถนนวิทยา
ครับผม
เป็นเนื้อเงินกับเนื้อทองแดง
ครับ
นั้นทองแดง
ครับสาธุ
ไม่มีเนื้อทอง
ครับ
เขามีทอง
ครับสาธุครับ ครับท่านผู้ชมครับในช่วงของการแสวงธรรมวันนี้นะครับทางรายการธรรมสัญจร จะได้กล่าวนมัสการถามท่านพระครูปุญญาวรคุณเจ้าอาวาสวัดหัวถนนเจ้าคณะตำบลสระสี่เหลี่ยมนะครับได้ให้คติธรรมเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจสำหรับพฤติปฏิบัติในการดำเนินชีวิตนะครับขอกราบนมัสการครับ
ในวาระที่ทางรายการของ ช่อง 11 กรมประชาสัมพันธ์ ได้มาถ่ายทำสารคดี เกี่ยวกับพื้นที่ท้องถิ่น ของตำบลหัวถนน ตอนนี้อยู่ที่วัดหัวถนน อาตมาภาพในฐานะเจ้าอาวาส พระครูบุญญาวรคุณเจ้าอาวาสวัดหัวถนนเจ้าคณะตำบลสัตว์สี่เหลี่ยม ก็อยากจะฝากข้อคิดให้บรรดาสาธุชนญาติโยมทั้งหลายที่ชมรายการ ในภาวะปัจจุบันนี้ก็อยากจะให้ญาติโยมทั้งหลายเนี่ยมีสติ รู้ทั่วรู้ทัน รู้ทุกสิ่งทุกอย่างที่จะไปให้เกิดความเสียหายแก่ตนเอง ในทางพุทธศาสนานี้ได้ พระผู้มีพระเจ้าได้วางกฎในเรื่องของการมีสติไว้ ว่าคนที่มีสตินี้จะไม่ตกไปในที่ชั่วจะไม่ทำอะไรที่มันเป็นเรื่องชั่วร้าย โดยกล่าวไว้เป็นพุทธศาสนสุภาษิตว่าสติเตสังนิวาเรนัง ผู้มีสติป้องกันเหตุชั่วร้ายอาจจะบังเกิดมีกับตน กับสังคมได้ ญาติโยมลองคิดและดูพินิจดูสังเกตดูว่า สังคมเราเนี่ยในปัจจุบันเนี่ยมันจะขาดสติกันมาก เด็ก จะไม่มีสติจะคิดว่าตัวเองนี่มีความรู้จะไม่ให้ความเคารพนับถือไม่ให้เครดิตผู้หลักผู้ใหญ่ผู้มีอายุมากกว่าเกิดก่อนจะถือว่าตนเองเนี่ยมีความรู้แต่บางครั้งคนที่มีความรู้มากเนี่ยก็ขาดคุณธรรมขาดจริยธรรมขาดนิวาตธรรมคือความอ่อนน้อมถ่อมตน บางคนไม่อ่อนน้อมถ่อมตนแม้กระทั่งกับพ่อแม่ตัวเองครูบาอาจารย์ จึงเป็นปัญหาของสังคมที่รัฐบาลเผชิญอยู่ในปัจจุบันนี้จะเห็นได้ว่าจะคิดว่าวิทยาการสมัยใหม่เนี่ยมันจะทำให้เปลี่ยนสังคมได้แต่ทุกคนที่ออกไป สู่ความคิดแบบนี้จะไม่ได้คิดเปลี่ยนตัวเองเลย นะไม่เคยคิดจะเปลี่ยนตัวเองไม่เปลี่ยนพฤติกรรมไม่เปลี่ยนกิริยาอาการของตัวเองตั้งแต่ในบ้านนอกบ้านจนถึงสู่สังคมภายนอก คิดว่าตัวเองเนี่ยจะต้องสามารถเปลี่ยนสังคมเปลี่ยนประเทศชาติได้ อันนี้ก็เป็นส่วนที่มีส่วนที่อันตรายก็คือเรียกว่าขาดสติ ขาดความเป็น เดิมๆของสังคมไทยเนี่ยมีความเคารพกตัญญูกตเวที นะลูกก็เคารพกตัญญูกตเวทีต่อพ่อแม่ ลูกศิษย์ก็เคารพต่อครูบาอาจารย์ให้ความเคารพนับถือเพราะบุคคลดังกล่าวนี้จัดว่าเป็นบุคคลที่มีความสำคัญต่อสังคมไทยเรา นะโดยพื้นฐานแล้วพ่อแม่เป็นสังคมที่ เป็นบุคคลที่มีความสำคัญต่อลูกอย่างยิ่งยวดเลยเรามาถึงจุดนี้เราต้องอย่าลืมว่ามีพ่อแม่เป็นผู้สนับสนุนมีครูเป็นผู้ส่งเสริมสนับสนุนเราจึงมีวันนี้ได้สุดท้ายนี้ก็ขออ้างคุณพระรัตนตรัย คุณงามความดีบารมีกุศลกรรม ที่สาธุชนญาติโยมพุทธบริษัททั้งหลายได้สร้างสมอบรมมาแต่อดีตจนปัจจุบันขอให้กุศลคุณงามความดีอันนั้นเป็นตบะเป็นเดชะทำชีวิตของญาติโยมทั้งหลายผู้ชมรายการนี้ มีความสุขความเจริญตามคติกรรมดีที่ตนได้สร้างสมอบรมมาเป็นนิจเจริญพรเจริญธรรม
ครับท่านผู้ชมครับท่านพระครูปุญญาวรคุณท่านก็ได้ให้หลักคติธรรมก็คือเรื่องสติ สติมาปัญญาเกิดนะและท่านก็อ้างพระพุทธพจน์นะครับพระพุทธวจนะว่าสติเตสังนิวารณังสติเป็นเครื่องกั้นกระแสทั้งหลายถ้าทุกคนมีสติเป็นพื้นฐานแล้วนะครับการประพฤติการทำหน้าที่พ่อแม่ครูบาอาจารย์ศิษย์ครูบาอาจารย์ก็จะมี ความอ่อนน้อมถ่อมตนมีความสำเร็จได้นะครับทุกท่านก็สามารถนำไปปรับประยุกต์ใช้ในการทำงานในการดำเนินชีวิตประจำวันได้เป็นอย่างดีนะครับท่านผู้ชมครับท่านใดที่เดินทางมาอย่างที่ตำบลหัวถนนนะครับอำเภอพนัสนิคมจังหวัดชลบุรีครับที่นี่วัดหัวถนนนะครับมีพระพุทธรูปเก่าแก่นะครับเรียกว่าหลวงพ่อติ้วนะครับเป็นพระพุทธรูปแกะสลักจากไม้ โดยพระที่ลุกขมูลมาจากประเทศลาวนะครับมีพิธีชุมชนที่นี่ทั้งไทยและลาวโดยเฉพาะในช่วงวันที่ 15-19 เมษายนช่วงเทศกาลสงกรานต์วันส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ของไทยก็จะมีพิธีอัญเชิญหลวงพ่อติ้วนะครับแห่รอบหมู่บ้านนะครับท่านใดที่อยากจะขอพรนะครับมาขอพรท่านได้ขอได้ว่ารับสิ่งย่อมประสบความสำเร็จดังมโนรสเจตนามุ่งหมายทุกประการนะครับวันนี้ทางรายการธรรมสัญจรได้ชมวัดหัวถนนและได้สนทนาธรรมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับส่วนครั้งหน้านั้นรายการของเราจะไปนำสิ่งดีๆที่วัดใดนะครับมาฝากท่านผู้ชมท่านผู้ชมโปรดติดตามผมและทีมงานไว้อย่างต่อเนื่องนะครับวันนี้เวลาของรายการหมดแล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีนะครับ